ครับ ในแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนี่นะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ แบบสิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ หันก่อ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นะครับ ไอ้อันย่อยๆ นะ เฮายังบ่กึ๊ดได้แล้วว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆ นะ <laughs> มันยังมีแถมหลายอยู่นะครับ ก็หมู่นี้เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนนะครับ ก็คืออักขระล้านนานะเหมือนกั๋นนะครับ ก็คือภาษาล้านนานั่นนะครับ แต่สำเนียงก๋านอู้นั้นมันก็จะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ มันก็ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ ก็อย่างว่านะครับ บ่าเดี่ยวเนี่ย มันเถิงบ่าเดี่ยวเนี่ยแล้วมันถ่ายทอดกั๋นมานะ ผ่านมาอยู่ 10 รุ่น 20 รุ่นไปแล้วนะครับ หันก่อ บ่าเดี่ยวป๋ายๆ แล้วนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นก็ถ่ายทอดกั๋นมานะครับ กั๋นเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่ามาเถิงปัจจุบันเนี่ย บ่าเดี่ยวมันโฮะกั๋นไปหมดแล้วนะครับ บ่าเดี่ยวเป๋นผสมปนเปกั๋นไปหมดแล้วนะครับ หันก่อ ก็ภาษาล้านนาเนี่ย บางตั๋วมันก็บางกำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเขียนเหมือนๆ กั๋นนะครับ แต่บางกำมันก็นิยมเขียนแตกต่างกั๋นไปนะครับ เฮาก็จะไปว่าอัน เฮาไปหันผ่อ โอ้ อันนี้บ่ถูก อันนี้ผิด อันนี้ถูกอย่างอี้ ถูกอย่างนั้น ก็เฮาจะไปว่ากั๋นเต๊อะนะครับ เฮามาวิเคราะห์กั๋นเลยนะครับ ต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ หรือนะครับ หรือเฮาค้นพบอยู่ในใบลานปั๊บสานะครับ เฮาเอามาดูเลยนะครับ เปิ้นเขียนจาใดนะครับ เปิ้นเขียนจาใดนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ กำว่า วันนี้มันจะเถิงกำว่าแล้วนะครับ แล้วนะ แล้วนี่มัน เปิ้นโบราณเปิ้นเขียนเป๋นกำพิเศษนะครับ เฮามาสะกดอย่างนี้นะครับ แล้ว หันก่อ แล้ว อันนี้แล้ว หันก่อ แล้ว หันก่อ สะกดไอ้แบบง่ายๆ ก็ได้นะครับ แล้ว หันก่อ แต่โบราณเปิ้นบ่นิยมกั๋นเขียนนะ มันแล้วนี่มันยาวนะ เปิ้นจะใจ๊เป๋นกำพิเศษเนี่ย กำห้วนๆ สั้นๆ นะครับ เปิ้นจะใจ๊ตั๋วแลนะครับ หันก่อ อย่างอี้นะครับ หันก่อ แลเนี่ย ตั๋วแลเนี่ย ตั๋วแลพิเศษนะ ในโบราณเปิ้นหางอย่างอี้นะครับ ยุคต้นๆ นะ เปิ้นหางไอ้ยกขึ้นไปซื่อๆ เนี่ย แล้วก็ตวัดหน้อยฮะ ตวัดหน้อยแค่นี้นะครับ เป๋นตั๋วแลนะครับ อันตั๋วแลสมัยยุคโบราณป๋ายๆ นะ มันแลอัน แลอย่างอี้นะครับ มาแลอันเปิ้นจะตวัดหางขึ้น ยกขึ้นไปหน้อยเดียว ตวัดม้วนนะครับ ตวัดม้วนเป๋นมนๆ น่ะ หรือว่าทรงรีนะ มันก็อย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็แล้วแต่มันจะอันไหนมันจะงามกว่ากั๋นนะครับ หันก่อ ตี้มามันว่าแล้วนะครับ อันนี้มันแลแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วก็สะกดด้วยตั๋ววะนะครับ เต้าอี้นะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นเอาแค่นี้นะครับ เปิ้นบ่ใส่ไม้ขอจ๊างแล้ว สมัยนั้นน่ะ แรกๆ เปิ้นบ่มีไม้ขอจ๊างนะครับ มันมีแต่ไม้ซัดอย่างเดียวนะครับ เปิ้นก็เต้าเอี้ย เปิ้นเขียนเต้าเอี้ย เปิ้นก็อ่านว่ามันบ่มีไม้เยาะ ไม้เอก ไม้ทัดอะ ไม้เอก ไม้โทนั่นนะครับ ไม้เยาะ ไม้ซัด ไม้โทนั่นนะ ไม้เยาะ ไม้ขอจ๊างนะครับ ก็เปิ้นก็เขียนเต้าอี้กั๋นมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ เต้าอี้อย่างเงี้ยนะครับ อ่านว่าแล้วนะครับ <laughs> เป๋นตั๋วพิเศษนะครับ เพราะนั้นแหละ ไอ้ในพจนานุกรมสมัยใหม่เนาะ เอาไปใส่ไม้โทอย่างเงี้ย เปิ้นนะฮะ เปิ้นนี่ใส่แล้ว <laughs> มันบ่ใจ้ มันบ่ถูกต้องต๋ามโบราณนะครับ นะ ก็ไปวิเคราะห์กั๋นนะครับ มันบ่ถูกต้องต๋ามโบราณ โบราณเปิ้นมีแค่นี้นะครับ เปิ้นมีแค่นี้นะครับ เปิ้นก็อ่านว่าแล้วแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะใจ๊โบราณหรือสมัยใหม่ก็เป๋นเรื่องของท่านนะครับ แล้วนะครับ อันนี้ว่าแล้วนะ อันนี้เป๋นโบราณนะ โบราณแต๊ๆ เลยนะครับ โบราณแล้วนะ ได้แล้วนั่นแหละ กำว่าแล้ว กำพิเศษ ไอ้ตั๋วตี้สองนี่นะครับ ตั๋วตี้สองนี่เป๋นโบราณสมัยใหม่หน้อยนะครับ เปิ้นตวัดหาง เอาตั๋วแลตวัดหางอย่างนี้ เปิ้นใส่ตั๋ววะเข้าไปอี้นะ โบราณสมัยใหม่นะ เปิ้นก็อ่านว่าต๋ามโบราณเก่านะครับ อ่านแล้ว <laughs> เปิ้นก็อ่านมาแล้วนะครับ บ่ต้องไปใส่ไม้ ไอ้เนี่ยนะ ไม้ <laughs> อย่างเงี้ย บ่มีนะครับ บ่มีนะ โบราณเปิ้นบ่มีนะครับ ไอ้รุ่นใหม่ๆ นี่มันมาเขียนใส่ มันจะเพ้อไปนะครับ เพ้อไป เอาโบราณว่านะครับ มา โบราณเปิ้นว่ามาอย่างอี้ก็เขียนอย่างอี้แล้วนะครับ แล้วนะ เปิ้นว่าแล้วก็แล้วแล้วนะครับ เฮาก็เอาโบราณว่านะครับ โบราณเปิ้นว่าแล้ว เอาแค่นี้นะครับ ก็ขอหื้อไปพิจารณากั๋นนะครับ ทีนี้อันมันก็บ่ยากนะครับ ก๋านเขียนนะ ถ้าเฮาเอาต๋ามเอกสารโบราณได้ มันก็เอาเขียนอย่างนี้แล้วนะครับ บ่ยากนะครับ ใผว่ามาก็เฮาก็งัดเอาไอ้ตี้มันอยู่ในใบลานปั๊บสามาดู โอ้โห เนี่ยโบราณมาเขียนอี้เนอะ <laughs> อันเนี้ยแต่มันจะยากหน่อยต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ก็ อันเนี้ยยาก มันยากต๋อนนี้นะครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮาเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ คนอ่าน คนเฮียน คนฮู้ คนมันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงนะครับ มาเขียนนั่นนะ ก็อธิบายไปนะครับ อันภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน่อยก็คือภาษาไตนะครับ ภาษาไทยนั่นนะ มันเกิดมาจากตี้ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวนะครับ ยุคนั้นนะครับ อันก็ผมเองนะครับ ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยมาปริวรรตเขียนเป๋นภาษาล้านนานั่นน่ะ ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนะครับ เปิ้นจะเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญต่างๆ นะ เปิ้นจะเอาภาษาไทยมาเทียบ หื้อได้มาตั๋ว ทุกอักษร ทุกไม้ ทุกเครื่องหมายนะครับ ทุก บอกว่าเอามาตี้มันมีตี้เปิ้นเขียนนั่นนะ เอามาหมดนะครับ อันนี้เฮาบ่อู้มายุ่งแล้ว เฮาบ่เอา เฮาบ่เถิงขั้นนั้น เฮาเอาแค่แบบสองก็ปอนะครับ <coughs> โต้ษที แบบสองนั่นน่ะ เปิ้นบอกไว้ว่านะครับ หื้อยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบมาเป๋นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้หรือสระนั่นมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อเป๋นหน้าต๋ามันแอบบอกไทยๆ นะครับ ออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกถึงว่า อันภาษาเหล่านั้นเป๋นภาษาอักขระล้านนานะครับ ก็คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ คนทั่วไปจะมาอ่าน ต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ เอาอย่างเอี้ยนะ มาอย่างเอี้ยมา อย่างเอี้ย อันท่านเห็นว่าเป๋นสระแอเนาะครับ มา เฮาต้องนึกว่าเป๋นไม้แก๋ อย่างเอี้ยนะครับ มันถึงจะอ่านถูกนะครับ เฮามาดูเลยนะ แบบตี้สอง แบบตี้สาม ค่อยอู้กั๋นกำนะครับ แล้วนะครับ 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 อันนี้มันตั๋วแลนะ หันก่อ ตั๋วแลนะ อันตั๋วแลนะ หันก่อ ตั๋วแล อันเนี้ย อันตั๋วบนน่ะมันแลนะ อันตั๋ววะนะครับ วะสะกด หันก่อ ถ้าเฮาเขียนได้แค่นี้นะ มันก็แล้วนะครับ เปิ้นอ่านว่าแล้วนะครับ เฮาก็บูรณะกำศัพท์มาเปิ้นนะครับ เพราะว่าอันไอ้แล้ว ไอ้กำพิเศษกำนี้มันเขียนตั้งแต่สมัยอันตี้เปิ้นบ่มีไม้เยาะไม้ซัดแล้วนะครับ ก็คือไม้เยาะกับไม้ขอจ๊างนั่นนะครับ หันก่อ ก็อันนี้ก็คือบูรณะกำศัพท์เปิ้นเหียนะครับ ใส่ไม้โทเข้าไปนะครับ มาแล้ว ได้มาแล้ว อะไรมาแล้ว <laughs> อันนี้บูรณะกำศัพท์นะครับ อันตั๋วตี้สองนะครับ ตั๋วตี้สองก็แล้วนะครับ ตั๋วแลนะครับ ตั๋วแลนะ อันนี้บนนะ ตั๋วแลนะ ตั๋ววะนะครับ ก็เหมือนกั๋นนะครับ มันแล้วเหมือนกั๋นนะ มันบ่มีไม้ขอจ๊างตางบนนะ ก็บูรณะกำศัพท์ว่ามันแล้วนะครับ อันนี้บูรณะกำศัพท์นะ แล้วนะ ได้แล้ว แล้ว แล้วนะ พอดีอันคนไทยเปิ้นก็อ่านได้ว่าแล้ว แล้วนะครับ ก็ตรงกั๋นก็แล้วไปนะครับ บางครั้งนะมันภาษาล้านนาของเฮามันก็เหมือนกั๋นนะครับ เมืองกับล้านนามันจะต่างเป๋นบางตั๋วเท่านั้นนะครับ อันตี้นี้เฮามาอู้เถิงแบบสามแล้วครับ แบบตี้สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตางบนปู๊น เปิ้นเปล่งเสียงออกมานะครับ หรือออก อู้ออกมาอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปอย่างนั้นนะครับ มา ก็ เฮาบ่ต้องผ่อก็ได้นะครับ หลับต๋านะ แล้วนะครับ แล้วนะครับ แล้วไทยนะครับ แล้วไทย สะกดเขียนไปเลยนะครับ แล้วนะ แล้วนะครับ แล้ว อันตั๋วตี้สองก็แล้วนะครับ เนี่ย พอดีมันเหมือนกั๋นตึงสี่ตั๋ว แล้ว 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 หมด ก็แล้วไปนะครับ ก็แล้วไป บางกำนี่มันเหมือนกั๋นนะครับ มันจะแตกต่างกั๋นน้อยๆ นะครับ บางกำนะครับ ก็โอเคนะครับ อันภาษาล้านนาตังบนเนี่ยเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบนี่นะ และด้วยก๋านตั๋วละเนี่ยนะ อันเปิ้นบ่มีนะครับ ไม้ขอจ๊าง โบราณเปิ้นบ่เขียนนะครับ เปิ้นบ่ได้ใส่ไม้ขอจ๊างนะ เปิ้นเขียนเต้าอี้นะครับ หันก่อ โปรดเข้าใจ๋ไว้ตวยนะครับ ไอ้สมัยใหม่เนี่ยนะครับ จะไปเขียนไปเลยนะครับ เอาตี้มันมีอ้างอิงนะครับ ต๋ำราใหม่ๆ นะ ไอ้พจนานุกรมใหม่ๆ นะ มันก็คือคนคนเดียวนะครับ ตี้เปิ้นอู้มานั่นน่ะ มันก็คือพจนานุกรมก็คือคนเดียวแต่งนะครับ มันก็ใส่ไอ้ไม้ขอจ๊างไปเรื่อยๆ มันบ่ผ่อโบราณนู่นนะครับ เอาโบราณว่านะครับ อันนี้ผมอู้เนี่ย ผมอธิบายเนี่ยนะ ผมเอาโบราณว่านะครับ โบราณเปิ้นเขียนมาเต้าอี้นะครับ เฮาก็เขียนเต้าอี้นะครับ แล้วนะ กำว่าแล้วนะครับ ครับ หื้อต้านไปศึกษานะครับ กำว่าแล้วเนี่ยนะครับ เปิ้นจะเขียนอย่างใดในโบราณ ต้านก็ไปค้นหานะครับ ไปค้น ไปปักกะตืนดูนะครับ ใบลานพับษานะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ